เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ ด้วยมีพระราชประสงค์ในการส่งเสริมให้ราษฎรในภูมิภาคต่างๆ ผลิตงานด้านศิลปหัตถกรรมเป็นอาชีพเสริมทั้งยังเป็นการอนุรักษ์งานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านไทย ให้มีความงดงาม ให้คงอยู่คู่แผ่นดินสืบไป
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรในชนบทห่างไกลเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โครงการส่งเสริมศิลปาชีพเป็นโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยมีพระราชประสงค์ในการส่งเสริมให้ราษฎรในภูมิภาคต่างๆผลิตงานด้านศิลปหัตถกรรมเป็นอาชีพเสริมนอกเหนือจากการทำเกษตรซึ่งเป็นอาชีพหลักทั้งยังเป็นการอนุรักษ์งานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านไทยที่มีความงดงามให้คงอยู่คู่แผ่นดินเช่นทรงส่งเสริมกลุ่มแม่บ้านชาวหุบกระพงจังหวัดเพชรบุรีให้มีรายได้เพิ่มเติมด้วยการนำป่านสอนนารายณ์ซึ่งเป็นพืชในท้องถิ่นมาประดิษฐ์เป็นสินค้าหัตถกรรมต่างๆเช่นกระเป๋าถือหมวกพัดรองเท้าแตะและของใช้อื่นๆจนสามารถผลิตเป็นสินค้าออกสู่ตลาดได้ จากพระมหากรุณาธิคุณงานศิลปาชีพแขนงต่างๆได้ขยายออกไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพขึ้นในภูมิภาคต่างๆเพื่อให้เป็นศูนย์รวมของการเรียนการสอนศิลปาชีพในภูมิภาคนั้นๆและเป็นศูนย์อำนวยการประสานงานรวบรวมผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้แก่ผู้สนใจ อาทิ ภาคกลาง ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ตั้งอยู่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใกล้กับพระราชวังบางปะอิน เพื่อฝึกอาชีพเกี่ยวกับงานศิลปะหัตถกรรมต่างๆ ให้แก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไป มี สามสิบเอ็ด แผนก เช่น เครื่องเรือนไม้ เป่าแก้ว เครื่องเคลือบดินเผา เครื่องหนัง ตัดเย็บเสื้อผ้า ศิลปะประดิษฐ์ ปักผ้า ประดิษฐ์หัวโขน ปั้นตุ๊กตาชาววัง เขียนภาพสีน้ำมัน เครื่องเรือนหวาย ประติมากรรม เขียนลายไทย ทอผ้าไหม ทอผ้าลายตีนจก ผ้าบาติก ย่านลิเภา แกะสลักไม้ และเจียระไนพลอย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม ตั้งอยู่ที่บ้านกุดนาขาม ตำบลเจริญศิลป์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมศิลปาชีพแขนงต่างๆ โดยเริ่มจากเครื่องปั้นดินเผา ต่อมาได้เพิ่มงานศิลปหัตถกรรมอื่นๆ เช่น แกะสลักไม้ ทำเครื่องเรือน ทำดอกไม้ประดิษฐ์ ตัดเย็บเสื้อผ้า ทอผ้าไหม ทอผ้าฝ้าย และศูนย์ศิลปาชีพบ้านจาน ตั้งอยู่ที่บ้านจาน ตำบลม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และทอผ้าไหม ต่อมาได้ขยายการดำเนินงานของศูนย์ โดยเปิดสอนศิลปาชีพต่างๆเพิ่มขึ้น เช่น การทำเครื่องเรือน การตัดเย็บเสื้อผ้า การปักผ้า การทำดอกไม้ประดิษฐ์ และการถักไหมพรม ภาคเหนือ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ตำ อยู่ที่บ้านแม่ตำ ตำบลเสริมซ้าย อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง งานศิลปาชีพแรกที่เริ่มฝึกสอนคือ การทอผ้าฝ้าย หลังจากนั้นได้เพิ่มการทำเครื่องปั้นดินเผา แกะสลักไม้ จักสานไม้ไผ่ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และทอผ้าไหม และศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีการฝึกสอนศิลปาชีพหลายแขนง เช่น จักสานหวาย จักสานไม้ไผ่ ทอผ้าไหม ตัดเย็บเสื้อผ้า ตุ๊กตาชาวเขา ดอกไม้ประดิษฐ์ เครื่องหนังและของชำร่วย สมาชิกของศูนย์แบ่งเป็นสมาชิกชั่วคราว และสมาชิกประจำ ผู้ที่เป็นสมาชิกชั่วคราว เมื่อเรียนจบแล้วก็กลับไปประกอบศิลปาชีพที่บ้าน ส่วนผู้ที่เป็นสมาชิกประจำ ซึ่งเป็นสมาชิกฝีมือดี ทางศูนย์จะจ้างไว้เพื่อผลิตงานที่ศูนย์ ภาคใต้ ศูนย์ศิลปาชีพเครื่องปั้นดินเผา พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ อยู่ในบริเวณเขตพระราชฐานชั้นนอกของพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เป็นศูนย์ศิลปาชีพที่เน้นในด้านการผลิตเครื่องปั้นดินเผาโดยเฉพาะ และศูนย์ศิลปาชีพบ้านเนินธรรมัง ตั้งอยู่ที่บ้านเนินธรรมัง หมู่ ห้า ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งขึ้นเพื่อเสริมโครงการพัฒนาลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เปิดสอนการทอผ้าฝ้าย การปักผ้าด้วยมือ การถักโครเชต์ และการจักสานกระจูด นอกจากศูนย์ศิลปาชีพต่างๆแล้ว ยังมีโครงการศิลปาชีพอีกมากกว่า สองร้อย โครงการ กระจายอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชประสงค์ให้หมู่บ้านนั้นๆ นำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาประดิษฐ์เป็นสินค้าหัตถกรรม ด้วยความสามารถทางศิลปะหัตถกรรมดั้งเดิมของชาวบ้านเป็นหลัก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้